ก็เตรียมอุปกรณ์นึ่งข้าวแล้วนะครับผม ข้าว ครับ ขั้นตอนแรกเอาน้ำใส่หม้อนึ่งก่อนนะครับ พอประมาณ ขั้นตอนที่สองล้างข้าวที่แช่ไว้ครับ เมื่อล้างข้าวแล้วเอาข้าวใส่หวดนะครับผม แล้วก็ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำ เอาหวดใส่หม้อ ครับผม ปิดฝายกขึ้นเตาครับทีนี้ แล้วก็ยกขึ้นเตานึ่งนะครับ อันนี้นึ่งกรุงเทพก็ใช้แก๊สนะครับผม ถ้าบ้านนอกเราก็ใช้เตาถ่านนึ่งละ เรามาดูข้าวสุก ที่เนื้อจุหมดนะครับวันนี้เราก็เลยไปซื้อก้อยมาแทนนะครับอันนี้ปลาสวายเหลืออันนี้ป่นปลาดุกนะครับผมอันนี้เราเตรียมสายข้าวใส่กระติบนะครับอันนี้คือผักนะครับเช้านี้นี่คือเมนูเช้าครับ เราจะมาดูข้าวเรานะครับที่นึ่งไว้ว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มขึ้นสักหน่อยละเริ่มแล้ว ก็นึ่งเป็นอยู่ได้ครับผมมาบ่ลืมบ้านเฮานะครับมีชุดหนึ่งกรุงเทพเราก็นึ่งแก๊สเนาะถ้าบ้านนอกเราก็นึ่งเตาถ่านครับผม ใกล้ละ ลูกอีสานแท้มันสำคัญตรงนี้ครับนึ่งข้าวเหนียว คุณจะต้องชักข้าวเป็นนะครับมันจะต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับชักข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าชักข้าวแล้วก็ ทำให้มันแตกนี่คือวิธีการนึ่งข้าวเหนียวถ้าเป็นลูกอีสานนะเขาจะต้องทำอย่างนี้เป็น พอชักข้าวมันแตกปุ๊บแล้วก็เขี่ยเขี่ยให้มันแตกตัว นี่วิธีนี้สำคัญเขาเรียกว่าชักข้าวนะครับผม ชักข้าวนะไม่ได้ชักอย่างอื่นครับผม ไปดูลูกอีสานนึ่งข้าวขนาดแท้จะต้องทำเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าชักข้าวนะครับชักข้าวเหนียวครับถ้าคนนึ่งไม่เป็นก็จะไม่รู้ว่าอะไรคือชักข้าวไปดูกัน และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะใส่กระติบนะครับผม นี่วิธีสุดท้าย อันนี้เขาเรียกว่าสายข้าวอันนี้เราจริงๆมันจะต้องเป็นกระด้งเนาะไม้ไผ่เพื่อความร้อนแต่ว่าเราใช้ กระจาดอลูมิเนียมแทน วิธีนี้สำคัญมากครับผม นี่นะครับเห็นไอมันไหมครับ ไอมันจะออก เราจะไม่ได้เก็บความร้อนเหมือนคนกรุงเทพที่เขาขายหมูปิ้งหรือว่าขายไก่ทอดนะครับก็จะใส่กระติกใส่ผ้าขาวแล้วปิดเพื่อเก็บความร้อนเราไม่เก็บความร้อนนะครับ อันนี้คือเป็นการไล่ความร้อนออกเขาเรียกว่าการสายข้าวครับผม เราไม่เก็บความร้อนไม่ได้ให้ข้าวมันร้อนตลอดนะครับ เราไล่ความร้อนออกก่อนที่เราจะใส่กระติบนะครับกระติบอยู่นู่นนะครับ แต่ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ ทรงมันจะเหมือนเขย่าไฮโล แต่ไม่ใช่กระติบไฮโล มันคือกระติบข้าวครับผม ครับ อันนี้สายข้าววิธีสุดท้ายครับผม สำคัญมากลูกอีสานเขาจะทำเป็นนะครับ สายข้าว ถ้าคนนึ่งไม่เป็นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร ครับ แล้วเราก็ไม่ได้เก็บความร้อนไว้กินแบบว่า เหมือนร้านขายของที่เขาจะเก็บใส่กระติกเขาเรียกเก็บความร้อนให้ข้าวมันร้อนตลอดไม่ใช่ คนอีสานเขาจะไล่ความร้อนก่อนที่จะใส่กระติบข้าวให้ความร้อนมันออกครับผม เมื่อใส่เสร็จข้าวร้อนๆใส่กระติบเนี้ยเราจะใช้สองมือเราอุ้มข้าวใส่ลงไปในกระติบนะครับ ซึ่งมันจับได้เลยมันไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเราจะไล่ความร้อนเขาเรียกว่าสายข้าว ผมจะใช้มือผมสองข้างอุ้มข้าวใส่ลงไปในกระติบนะเนี่ยลงในกระติบเรียบร้อย แล้วเราก็จะปิดฝา อันเนี้ยจบวิธีขั้นตอนการนึ่งข้าวแบบอีสานบ้านเฮาแจ๋ว